อยู่ในนี้อีแกมึงจะไปใช้อีหีมักมอนี่แต่ระเบิดอีหีมาพี่ห้อม อ้าวเขาจะไปเข้าดาวแล้วนะไป Merry Christmas กับแฟนนะนี่แฟนบีทอกมาแล้วเว้ย มึงสิมาเข้าดาวเข้าหี Merry Christmas ที่จะแต่อย่างนี้ไปคอยก็ยังไปรับแขกไปไทยมากกูที่ท่านอย่างแค่ยังกินอยู่นั่น What the fuck ก็เข้าเข้าดาวที่ตะวันแดงไงแม่ค่ะจองโตแล้วที่ตะวันแดงนะเล่นมาแล้วยกเพียวเนาะโอ้ยแล้วก็ยกเอวยกไหล่ใส่โพกโยกยายดูวะอีแม่อีแม่อีปอบ มึงสิว่าตะวันแดงตะวันขึ้นนั่นก็นี้ มึงมาขั้นหีครับไปอีปอบซุ่มแซงบริพาขั้นจากเทียเด้อมึงกูใส่มาสิขั้นจากเทีย ไม่ขายไง เว้ยขายก็ขายเอามาสารกันที Merry Christmas มันฟักเว้ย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 
ไอ้ไอ้จ้าให้ยับเข้ามาเลยน้ำเสนาให้แน่
อร่อยอร่อยอร่อย เจ็บเจ็บ